สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูการใช้ชีวิตของชาวไวกิ้งยุคกลางนะคะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติไฟฟ้าให้ใช้ไม่มีทีวีตู้เย็นโทรทัศน์ต่างๆไม่มีเสื้อผ้าสวยๆเครื่องสำอางให้ใช้นะคะในยุคนั้นต้องทำงานให้ได้คล้ายๆกับผู้ชายนี่แหละค่ะอาหารก็ใช้กันแบบง่ายๆแหละค่ะใช้ฟืนไปดูมาก็คล้ายๆกับบ้านเราอะค่ะแต่ที่นี่ส่วนใหญ่และธรรมชาติจะค่อนข้างดีมากให้เรานึกถึงแอร์หรือพัดลมใดๆเลยคือเราชอบที่นี่มากๆเลยค่ะได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆเลย
ไม่มี นะคะ ผู้หญิง การ นะ ไม่ต้องทำเลย ใดๆ หลาย
คนคงสงสัยว่าไม่กลัวยุงเหรอคะที่นี่ไม่มียุงค่ะมีแมลงบางชนิดที่ร้ายกว่ายุงนะคะก็คือน้องเห็บนั่นเองค่ะแต่ก็ต้องคอยระวังนะคะมาอยู่ที่นี่คล้ายๆกับการพักผ่อนอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคนในนี้เท่าเทียมกันหมดค่ะไม่มีใครมีบ้านหลังใหญ่มีใครมีรถใช้นะอะไรก็ต้องเดินเท้าเหมือนกันค่ะนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นกันนะคะไปดูกันค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรทานกันบ้างนะคะ
แต่จะมี แต่ เพราะว่าทุกคน ไม่ ไม่ คนทำอะไร ตอน ห่อกระติบข้าวมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ มาทำบัก นะคะ <laughs> ก็ ไง
So we can put this one directly to the fire and this one on top of it.
โอเค ยู
Ah,
ว้าว great
yeah, why not? Jag ser här, jag, jag sa till min son så här. Ja, men jag kanske skulle.
เราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็คือ อันนี้คือมื้อเย็นนะคะ เว้ย วันนี้ก็คือทำจนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็คือมื้อเย็นนะก็นะคะ เราจะกินข้าวอันนี้เราห่อข้าวมานะทุกคน เราจะกินข้าวนะ Do you need this one? No.
I want this one.
Okay, you take it. ไม่รู้อ่ะ Thank you. นี่คือผัดก๋วยเตี๋ยว
Yeah, you can take both if you want to.
Wow, how can I eat it?